ทุนต่อบ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ
ปูนลูกหนึ่งได้สี่สี่วงครับ
โอ้ปูนลงได้สี่วงนะครับทรายหินนะครับทำเองเลยนะครับก็คือมันค่อนข้างจะจะบางนะครับ อันนี้มันเป็นสี่มิลนะครับสี่มิลถ้าอยู่ในร่มก็ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีแล้วก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นครึ่งแล้วก็เทิร์นกันมันจะใช้ได้ดีมากได้เป็นเป็นปีอะครับ เป็นนี่แค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
อ๋อมีเหล็กแค่นี้แล้วก็วงวงแล้วก็เทได้เลย
เทได้เลย
เออ สั่งเข้ามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ท่อ
อันนี้
จริงๆทำแบบตัวทีดีกว่า
เราจะทำแบบ
ก็ใช้เบาะใช้อิฐสองก้อนเหมือนกัน
เราทำแบบนี้ไปแล้วก็ยกไปวางไว้ข้างในเลย
ได้ได้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ครับก็ดีใจมากที่มาได้ได้มาส่งหนูที่นี่นะครับ บ้านหลังนี้มาส่งก็เป็นบ้านที่อยู่หลังเดียวครับ ออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็หนูก็ไม่ได้เลี้ยงในข้างในพื้นที่บ้านฝั่งนี้นะครับ แต่จะเลี้ยงข้างนอกบ้านฝั่งนู้นนะครับนี่ฮะฝั่งนี้นะครับเนาะแต่ข้างหลังบ้านแกก็เลี้ยงหมูนะครับ อ่าปลูกผักทำอะไรไว้หลายๆอย่างมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มนะครับทำเพิงแบบง่ายๆอยู่นอกบ้านนะครับ ลองลองดูก่อนนะครับ นี่ครับเจ้าของฟาร์มตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ชื่อน้องอะไรครับผม
เม่นครับ
ชื่อเม่น
ครับ
ครับ ชื่อเม่นนะครับ โอเคนะครับอ่าที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม อยู่ไหนครับ อยู่หมู่บ้านอะไรครับ หมู่บ้านอะไร
บ้านดอนใหม่ครับ
บ้านดอนใหม่นะครับตำบลอะไรครับผม
คอนบุรีใต้จ้ะ
คอนบุรีใต้ อ๋อครับอำเภอครับผม
เปิดคอนบุรีจ้ะ
อำเภอคอนบุรีนะครับ จังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับผม บังเสานะครับ เนี่ย <laughs> หามุม
ไม่ได้
หามุมว่าเอา
ก็เห็นว่ามัน เออมันก็ไม่ได้ยากได้อะไรเนาะเห็นว่ามันรายได้มันก็จะขึ้นเขาท่าดีนะก็เลยอยากเลี้ยงเห็นเขาเลี้ยงเนาะ
อ๋อเขาเขาเล่าว่า
ใช่
เออบ่ได้รู้
ดูพี่อ่ะดูพี่
อ๋อดูพี่
เออ
เขาเล่าว่าว่าเลี้ยงหนูแล้วได้รายได้ดีแล้วก็อ่าเลี้ยงเลย
ก็เราอะ จ้าใช่
เคยไปดูฟาร์มจริงๆเคยไปดูเลี้ยงแถวๆนี้เคยไปดูไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ ไม่เคยจ้ะ
ยังไม่เคยไปดู
ดูแต่ใน YouTube อะดูพี่อะ
จ้ะ
อ๋อดู YouTube คือศึกษา YouTube อย่างเดียวเลยจบที่ YouTube เรียนจบแล้วจัดการเลยนะครับ <laughs> โอเค
<laughs> จ้า
แล้วใครเป็นคนเริ่มต้นครับ ที่จะเลี้ยงหนูใครเป็นคนเริ่มต้น อ๋อนะครับ น้องเม่นเป็นคนเริ่มต้นนะครับ คุณแม่ว่าไงครับ ตอนน้องเม่นบอกว่าจะเลี้ยงหนูนี่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็เห็นลูกเขาว่าดีก็ดีเนาะจ้ะ
อืมลูกเขาทำอะไรก็โอเค
ใช่แต่สนับสนุนจ้ะนั่นแล้วก็คือจะทำให้เขาเนาะเขาเป็นนั่นนี่
ไม่ได้มีปัญหาอะไร สนับสนุน ครับผม ครับผม ปัจจุบันอาชีพทำอะไรอยู่ครับตอนเนี้ย
โอ้ยตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ทำไมเลยก็แต่ก่อนก็ทำงานที่นี่ก่อนเลยออกมาอยู่บ้านก็จะมาเลี้ยงหนูมาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรนี่แหละจ้ะอยู่บ้านจ้ะ
ครับ อ๋อแล้วน้องเม่นครับ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ขับขับรถครับขับรถอยู่ท่าเรือ
ขับรถ ขับรถอยู่ท่าเรือครับ อยู่คลองเตยเหรอครับ
อยู่ท่าเรือแหลมครับ
อ๋อ แหลมแหลมฉบัง โอเคครับ อ๋อมาอยู่ที่นู่น ขับรถอยู่ที่นู่น แล้วก็เอาหนูมาลงก่อนให้แม่ดูแลก่อนนะครับ คุณพ่อหนีไปแล้วหนีไปไหนไม่รู้
มาเลี้ยงหลานด้วยให้แม่มาเลี้ยงหลานด้วย
เริ่มมาเลี้ยงหลานด้วย
เออเลี้ยง
อ๋อ แต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพแล้วก็
จ้าเลี้ยงหลานด้วย
แล้วก็กลับมาอยู่ มาอยู่บ้านก่อน
จ้ามาเลี้ยงมาเลี้ยงหลานด้วยก็เลยมา
อ๋อครับผม ได้ข่าวว่าบ่อนี่หล่อเองใช่ไหมครับที่นี่
เราเอง
หล่อเองครับ หมดต้นทุนต่อบ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ
ปูนลูกหนึ่งได้สี่สี่วงครับ
โอ้ปูนลงได้สี่วงนะครับ ทรายหินนะครับทำเองเลยนะครับ รู้สึกว่าทำมานานมากแล้วครับ ตอนนี้บ่อบางบ่อก็ขึ้นขี้ไข่น้ำเต็มแล้วครับเนี่ย
นานครับสองสามเดือนน่ะ
สองสามเดือนเหรอจ๊ะ
อ๋อ
<chuckles>
นะครับ ก็ทำเองก็ดีครับ ขยายไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของบ่อระบบน้ำในบ่อก็คือ ถ้าหล่อเองมันจะไม่มีไม่มีปีกเนาะ ไม่มีปีกบ่อนะครับ มันจะมีแค่บ่อแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีปีกบ่อออกมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เลี้ยงออกข้างบ้านข้างรั้วบ้านนะครับเนาะ เลี้ยงตรงกลางแจ้งด้วยนะครับ ไม่ไม่กลางแจ้งเท่าไหร่หรอกก็มีสังกะสีอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นผ้า อ่า เป็นผ้าถุงปุ๋ยอะไรต่างๆ มาแปะไว้นะครับ
จ้ะ
ตอนฝนตกน้ำรั่วเยอะไหมครับ หรือไม่รั่วรั่วนิดๆหน่อยๆอ๋อย้อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
รั่วยั่วยั่วอยู่จ้ะ
ไม่เป็นไร
จ้ะ
เพราะว่าเรามีที่กำบังแล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไรว่านี่ก็คือเราไม่ได้เจาะรูนะครับทำเป็นแผ่นเต็มอันนี้คือถูกต้อง แต่ว่าแผ่นตัวนี้ก็คือมันค่อนข้างจะจะบางนะครับ อันนี้มันเป็นสี่มิลนะครับสี่มิลถ้าอยู่ในร่มก็ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีแล้วก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นครึ่งแล้วก็เทิร์นกันมันจะใช้ได้ดีมากได้เป็นเป็นปีครับ เป็นปีสองปีแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาทับหรือเปล่า
จ้ะ
แต่ถ้ากลางแจ้งแบบนี้ถ้าโดนน้ำโดนฝนเนี่ยแบบนี้มันจะหักง่ายมากครับนี่ครับโดนน้ำโดนฝนมันจะหักง่ายมากนะครับ
จ้ะ
ก็แนะนำก็เอาไม้ไผ่เนาะมาประกบกันนะครับสักสองอันครับนี่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เอาลวดมัดฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะครับ ให้มันมีอากาศระบายหายใจข้างบนด้วย แล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้มันจะก็จะไม่หักง่าย นะครับ เนาะส่วนระบบน้ำตอนนี้ก็ ให้หนูกินเบียร์อยู่ครับตอนนี้ครับ บางบ่อก็กินเหล้าขาวนะครับ บางบ่อนะครับ เลี้ยงดีมากครับนี่ครับนี่ครับหนูกินเบียร์นะครับเนี่ยเนี่ยครับบางบ่อกินเหล้าขาวฝั่งไหนไม่รู้เห็นเหล้าขาวอยู่ขวดนึงนะครับเนาะก็ก็ดีครับแบบนี้คือหนูเขาก็สามารถกินน้ำได้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเล่นน้ำด้วยนะครับ ทำข้างในก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้นะครับข้างในก็คือทำขึ้นมาไม่มีที่ที่ยืนนะครับแล้วก็ความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนกำลังดีครับตรงนี้ครับหนูเขาจะไม่ค่อยเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับเขาจะไปขึ้นไปขี้ไปเยี่ยมไม่ได้แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับบางทีกลัวหนูขึ้นกินไม่ได้ก็เอาอะไรมาวางให้มันเต็มกลายเป็นมันขึ้นไปขี้ <laughs> แบบนี้ถือว่าผ่านครับแต่ว่าถ้าเราทำประมาณสักสิบยี่สิบบ่อขนาดนี้ก็คือ ก็ถือว่าใช้ได้แบบแบบขวดน้ำนะครับแต่ถ้าทำเยอะไปกว่านี้ครับมันต้องเป็นระบบน้ำนะครับระบบน้ำก็คือเป็นระบบจุกน้ำอัตโนมัติหรือทำแบบนี้แต่ว่าเดินน้ำจากรางเป็นรางเดียวขึ้นมาให้มันไหลแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าต้องทำศูนย์ให้มันตรงนะครับระดับน้ำทำลูกลอยตัดไว้เลยก็ได้ นะครับระบบน้ำเนาะ โอเคมากๆครับตอนนี้นะครับอันนี้ก็พื้นที่ฝั่งนี้ก็อยู่ข้างบ้านเนาะ ลมค่อนข้างดีนะครับและอากาศเย็นแบบนี้หนูจะออกลูกได้ง่ายนะครับได้ง่ายมากๆครับผม โอเคน่าจะไม่ร้อนน่าร้อนร้อนไหมครับแถวนี้
ร้อนอยู่เลยจ้ะ
เนี่ยอนุรักษ์อนุรักษ์เลยเห็นไหมนี่ไม่มีคอนเลย
ต้นไม้
เออดีครับดีเอาแบบนักไว้อันนี้คือนี่ครับ ไอหลังคาต่อเพิงมาใส่กับต้นมะขามครับอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นคูณ
คูณ
ต้นคูนนั้นต้นอะไรครับนั่น
ต้นคูณ
คูณ
ต้นคูน <laughs> ไม่ตัดเลยใช่ไหมครับพอมันโตไปก็โตไปด้วยกันใช่ไหมครับขึ้นไปสูงด้วยกันเลยนี่ครับสวัสดีครับคุณพ่อเนี่ยคนนี้คนทำครับจริงคุณอยู่เบื้องหลังความสำเร็จคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับคุณพ่อ
ประจวบหอมกระโทก
ชื่อพ่อประจวบนะครับนี่นะครับนี่คือคนทำทั้งหมดนะครับทำทุกอย่างรอท่อเองใช่ไหมพ่อ
ครับหล่อเอง
รอกี่วันครับเนี่ยรอเนี่ย
พอหล่อวันละสองท่อ
ได้วันละสองท่อมีมีพิมพ์กี่พิมพ์พ่อ
เช้าเย็นครับ พิมพ์เดียว
พิมพ์เดียวเอาพาผมไปดูพิมพ์หน่อยพ่อพาผมไปดูพิมพ์นะครับนี่ครับไปดูพิมพ์นะครับ นี่ครับพิมพ์ก็สั่งซื้อมาประมาณห้าหมื่นบาทนะครับพิมพ์นะครับมาตรฐานมากครับผมเดินผ่านมาเมื่อกี้
เนื้อเทเช้าเทเย็น
อันนี้อันนี้เด็กน้อยป ห้า นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่อชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องข้าวฟ่างนะครับอยู่ปไหนครับป ห้า <laughs> น้องข้าวฟ่างอยู่ป ห้า ครับตอนนี้ นี่ครับ อันนี้อันนี้เป็นอันเก่าเหรอครับเนี่ย มีพิมพ์อยู่กี่พิมพ์
อันอันนี้ลองทำเองครับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ได้ทำเองผลิตเอง
อ๋อเนี่ยผลิต
ก็เลยสั่ง
ผลิตเองใช่ไหมครับ ลองจัดเองเลยตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้ครับเป็นยังไงครับตัวนี้
ผิดเราไม่ได้สั่งแผ่นตัวนี้มาไง
มันบางครับแผ่นนี้มันบาง
อ๋อใช้แผ่นในบางมากๆเนาะอ๋อมันบางจริงๆครับมันบางจริงแผ่นบางสังกะสีธรรมดาแบบบางเนาะแล้วก็เหล็กม้วนข้างใน นะครับมันก็ค่อนข้างบางโอเค
ก็เลย สั่งเข้ามา
แล้วนี่ก็สั่งเข้ามา
สั่งก็มาถ้าถ้าถ้าเราทำแบบนั้นเราซื้อแผ่นนี้มามันก็สำเร็จแล้วมันได้แล้ว
อ๋อ เอาสั่งเข้ามาคือมีแค่นี้ใช่ไหมครับมีแค่ตรงนี้เนี่ย
เออ
อ๋อมีแค่แผ่นนี้เฉยๆใช่ไหมหรอ
โน่นโน่นโน่นเหล็กมันอยู่
อ๋อ อ๋อทำไมมันง่ายจังครับนี่แค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
อ๋อ มีเหล็กแค่นี้แล้วก็วงวงแล้วก็เทได้เลย
เทได้เลย
ครับ
เออสั่งเข้ามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มาท่อ
อันนี้
สด
พันพันหนึ่งร้อยครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดโอนโอนเก้าร้อย
อ๋อ เหรอครับ โอ้ถูกมากเลยครับนี่เนี่ยนี่แผ่นก็ไม่ได้เออหนากว่านั้นนิดนึงเนาะ แล้วก็เหล็กแบบนี้เนาะ เออ
เด็กหกหุ่น
เขาใส่ยังไงเนี่ยวงวงแล้วก็เอานี่เสียบเสียบเสียบ
อันนี้อันนี้วงนอกอันนี้วงใน
อันนี้อันนี้อันนี้ข้างในครับ
อืม อืมอืม
นี่อยู่ข้างใน
อืม
นี่อยู่ข้างนอกครับ
อืม ปูนลูกหนึ่งได้ได้สี่ท่อ
สี่ท่อ
ทรายทรายเยอะไหมครับหินเยอะไหมครับใส่
สายสี่หินสี่
อืม
ปูนถังครึ่ง
ปูนถังครึ่ง
โอ้ ต่อต่อบอ ก็ไม่เยอะนะครับเหมือนไม่เยอะนะครับถือว่าราคาต้นทุนต่อบอค่อนข้างถูกนะไม่ถึงร้อยนะครับ
แล้วก็แข็งกิ้งไปได้เลยไม่ได้หามเลยกิ้งไปเลย
เหรอได้ใช้ลวดใส่อะไรไหมครับ
ไม่ใส่เลย
ไม่ได้ใส่พริก
โอ้กิ้งเอาอีกกิ้งได้เลยไม่แตกด้วย
อ้าว ไม่แตก
โอ้ยผมซื้อมายังแตก
เลิกกิ้งไปหมดเลยนั่นน่ะ
ผมซื้อมากิ้งไม่ได้นะครับแตกนะครับ โอ้เยี่ยมมากครับ
เนี่ยผลิตตรงนี้เรากิ้งไปหมดเลยกิ้งไปนู่นเลย
ปูน
โอ
ปูนปอร์ตแลนด์ปูน
้ อ๋อปูนปอร์ตแลนด์ปูนเทพื้นเนาะปูนแข็งไม่มีไม่มีลวดข้างใน
อืม
โอ้แปลกมากขนาดมีลวดยังแตกเลย
อ่า
นะครับโอเคนะครับถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูที่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมพ่อ
ได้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 
ครับอยู่นี่อยู่ที่ไหนพ่อ บ้านบ้าน
บ้านดอนใหม่
บ้านดอนใหม่เอ้ยถามหมู่บ้านงงๆอยู่บ้านอะไรเนาะ
ผมผมผมไม่ใช่คนอยู่บ้านนี่ไงผมอยู่โคกใบบัว
อ๋อ อ๋อว่ายังงงถามอยู่บ้านอะไรเอ้ยงงนะมองหน้ากันเอ้ยอยู่บ้านอะไร <laughs> บ้านดอนใหม่ตำบลครับ
เกาหลีใต้
เออคอนบุรีใต้
ตำบลคอนบุรีใต้
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับอ่าขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
อ๋อ
อ่าฝั่งนี้ครับฝั่งนี้อ่าขอเบอร์โทรหน่อยครับขอ
ลืมเหรอ
ศูนย์หกสอง
เบอร์โทรหน่อย ศูนย์หกสองครับ
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่ครับ
สองเจ็ดหกศูนย์
สองเจ็ดหกศูนย์ถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมหนูที่นี่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะอยู่ที่อำเภอคอนบุรีอำเภอโชคชัยอำเภอปักธงชัยเนาะแถวๆนี้เนาะแต่ฝั่งนี้น้ำไม่ท่วมเนาะ
ครับไม่
ท่วมไหมเนี่ย
ไม่ไม่
<laughs> ตอนนี้คือฝั่งนี้เขาอ้อมท่วมอ้อมหมดเลยใช่ไหมครับแต่ที่ไม่ท่วมถือว่าโอเคอยู่ที่สูงนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอพะเทนกับน้องอะไรครับผม
เม่นครับ
น้องเม่นนะครับกับน้องอะไรครับเนี่ยน้องอะไรครับ
น้องอะไร
ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรจ๊ะ
เข้าข้าง
ชื่อน้องข้าวฝ้ายนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไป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 ดูหนู
นี่เป็นมุมเบาะนี่ก็ได้ครับให้มันแอบแบบนี้ก็ได้ จริงๆทำแบบตัวทีดีกว่า
เราจะทำแบบ
ก็ใช้เบาะใช้อิฐสองก้อนเหมือนกัน
เราทำแบบนี้ไปแล้วก็ยกไปวางไว้ข้างใน
ได้ ได้ได้ครับไปวางถ้าถ้าเนี้ยอันนี้ติดนี่เลยมันไม่ล้มอยู่แล้วเนาะ
นั่นแหละ
ยกไปวางได้เลยตัดครึ่งหนึ่งตรงนี้อยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวนะครับอันนี้ก็วางอาหารไว้ข้างหน้านี่ แล้วไปวางปุ๊บเลยก็ได้เพราะว่ามันจะยกขึ้นยกออกได้ตอนนี้ทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับมันก็จะง่าย
เวลามันออกลูกมันอยู่คนละฝั่งวันนี้เนาะ
ใช่ครับมันอยู่คนละฝั่ง อัตราการเกิดลูกก็จะต่ำลงเพราะว่าเขามีที่แอบมีที่อยู่ข้างแต่ไม่ต้องอะไรปิดข้างบนนะครับให้เขาเห็นห้องสไลด์ ประมาณนั้น แต่ส่วนขอบบ่อในตรง
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง